ลดน้ำหนักกินข้าวอะไรดี ข้าวขาว ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเหนียว คลิปนี้มีคำตอบนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขภาพดีกับหมอพินนะคะ ช่องที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีและการลดน้ำหนักอย่างยั่งยืน สามารถติดตามหมอได้จาก YouTube แล้วก็ Facebook สุขภาพดีกับหมอพินนะคะ ข้าวถือว่าเป็นอาหารหลักของคนไทย ข้าวจะสามารถแบ่งได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือข้าวขาวและข้าวไม่ขัดสี สารอาหารหลักที่อยู่ในข้าวก็คือคาร์โบไฮเดรตหรือแป้ง ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญนะคะ ที่คนที่กำลังควบคุมน้ำหนักจะต้องระมัดระวังการกินข้าว เพราะถ้าเกิดกินมากเกินไปคาร์โบไฮเดรตจากแป้งจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันสะสมอยู่ในร่างกายทำให้เราอ้วนขึ้นค่ะ แต่ถ้าเรากินข้าวอย่างถูกวิธี เลือกประเภทข้าวอย่างถูกต้อง ก็จะทำให้ร่างกายสามารถนำพลังงานจากข้าวไปใช้ได้ดี และไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าข้าวแต่ละชนิดให้พลังงานเท่าไหร่กันบ้าง ข้าวขาว ข้าวขาวเป็นข้าวที่ผ่านกระบวนการนำเปลือกออกและนำไปขัดสี ทำให้ประโยชน์บางอย่างของข้าวและเส้นใยหายไปในขั้นตอนนี้ ข้าวขาวมีเส้นใยน้อย ทำให้กินแล้วไม่อยู่ท้องเท่ากับข้าวขัดสี อาจจะทำให้หิวเร็ว แต่ว่าข้าวขาวก็ยังเป็นข้าวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดค่ะ ข้าวขาวดิบ หนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงาน สามร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ แต่ว่าเมื่อนำไปหุงก็จะมีน้ำเข้าไปอยู่ในข้าว ทำให้ข้าวนั้นหนักขึ้น ดังนั้นข้าวขาวสุก หนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างข้าวเจ้าหอมนิลกับข้าวขาวดอกมะลิ มีสารสำคัญที่โดดเด่นก็คือแอนโทไซยานิน ซึ่งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ถือว่าเป็นข้าวไม่ขัดสี เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มีกากใยค่อนข้างสูง ทำให้เราอิ่มนาน ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราอิ่มนานไม่หิวเร็ว ก็สามารถที่จะลดการกินจุกจิกระหว่างมื้อลงได้ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ดิบ หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงาน สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ ในขณะที่ข้าวไรซ์เบอร์รี่สุก หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ข้าวกล้อง ข้าวกล้องเป็นข้าวที่ไม่ผ่านกระบวนการขัดสี ทำให้ยังมีรำข้าวแล้วก็จมูกข้าวอยู่ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้ข้าวกล้องมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูง ทั้งสารอาหารแล้วก็วิตามิน แล้วก็ยังมีเส้นใยมากกว่าข้าวขาวถึง สาม เท่าเลยล่ะค่ะ เนื่องจากข้าวกล้องมีใยอาหารสูง ก็จะทำให้เราอิ่มนาน แล้วก็ยังช่วยลดอาการท้องผูกอีกด้วยค่ะ ข้าวกล้องดิบ หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงาน สองร้อยยี่สิบสาม กิโลแคลอรี่ ข้าวกล้องสุก หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลแคลอรี่ค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสุก หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงาน สองร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ ให้พลังงานสูงกว่าข้าวธรรมดาถึง สอง เท่าเลยล่ะค่ะ จะเห็นได้ว่าข้าวขาว ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เมื่อทำให้สุกแล้ว ในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมที่เท่ากัน จะให้พลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ใกล้เคียงกันค่ะ แต่ว่าข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่จะมีกากใยที่สูงกว่า ทำให้เราอิ่มท้องนานกว่า ลดการกินจุกจิกระหว่างมื้อ ก็เลยเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักค่ะ สำหรับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวสุก หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงานสูงถึง สองร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่เลยค่ะ ก็เป็นข้าวที่ไม่ค่อยเหมาะนะคะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนัก ปริมาณข้าวเราก็ควรจะกินให้พอดีกับความต้องการของร่างกาย อย่างเช่นถ้าวันนี้เราทำงานอยู่กับโต๊ะอย่างเดียว โดยไม่ได้ออกกำลังกายหนัก เราก็ควรจะกินข้าวมื้อละ หนึ่งถึงหนึ่งทัพพีครึ่งแค่นั้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีวางแผนว่าจะไปออกกำลังกาย เราก็อาจจะสามารถกินข้าวได้เพิ่มขึ้นได้ค่ะ ก็อาจจะกิน หนึ่งทัพพีครึ่งถึง สองทัพพีค่ะ เพราะว่าข้าวมีคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของร่างกาย ถ้าเรากินข้าวอย่างพอเหมาะ และไปออกกำลังกาย จะทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย